คลิปนี้เกิดมาจากการที่ผมใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยกับการไถฟีดใน TikTok จนได้เจอกับคลิปคลิปหนึ่ง ในตอนที่เจอนั้นเป็นเวลาดึกสักตี 2 ถึงตี 3 มั้ง มันคือคลิปคลิปนี้ครับ ผมคิดว่าตัวผมเองนั้นก็มีแนวคิดแบบเดียวกันกับคลิปคลิปนี้เช่นเดียวกันครับ เนื่องด้วยในตอนที่เจอนั้นเป็นเวลาดึก แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่านะ ในตอนดึกๆนั้น ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สมองผมไหลมากๆ พอได้คิดอะไรไปเรื่อยๆครับ ผมก็ได้รับความรู้สึกที่มันสนุกสุดๆ พอได้เจอกับคลิปนี้ใน TikTok ในตอนที่สมองไหล สิ่งต่างๆที่กำลังคิดมันเหมือนได้รวมกันเข้ามาเลยครับ คิดไปคิดมา ผมก็อยากที่จะระบายความรู้สึกเหล่านี้ออกมา ด้วยการเล่าถึงสิ่งต่างๆที่ผมเข้าใจ คล้ายๆกับการที่ได้ฟังเพลงที่ตัวเองชอบ แล้วก็อยากร้องเพลงนั้นออกมาละมั้ง ถ้างั้นแล้วเรามาลองดูเนื้อหาของคลิปแล้วคอมเมนต์กันครับ ตอนนี้คนไทยนิสัยเปลี่ยนไปหมด มันไม่เหลือความเป็นมนุษย์ที่เคยมีเลย ดูจากการกระทำใน TikTok ก็พอจะรู้
รู้สึกคนเดียวไหมที่คิดว่าสมัย 2020 ถึง 2023 ดีกว่า
ถูกค่ะ ไม่ไหว อยากย้ายประเทศ
ยุคที่บริษัทไม่รับเด็ก Gen Z ทำงานค่ะ คิดดูเอาเองว่าขนาดไหน
ใช่เลย
โลกออนไลน์มันเป็นแค่เปลือก ไม่เห็นหน้าค่าตา ไม่รู้ชื่อรู้ตัวตน คนเลยกล้าที่จะทำอะไรที่หลากหลาย โดยไม่กลัวผลที่ตามมา ซึ่งเราว่าไอ้ตรงนี้แหละคือความเป็นมนุษย์ มนุษย์ไม่ได้มีแต่ด้านที่ดี นั่นคือความจริง
ถูก ทุกวันนี้ไม่รู้จะไว้ใจใครแล้ว